สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่ารองโฆษกรวมไทยสร้างชาติ ถามรองอ๋อง หรูหราภาษีหลวงความเท่าเทียมแบบไหน เนื้อหาใจความนะครับนายพงพลยอดเมืองเจริญซึ่งเป็นรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ พงพลได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ หรูหรา ภาษีหลวง ท่านรองจองที่พักคืนละหมื่นสองพันห้าร้อย ตามเอกสารส่งสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏการเบิกงบทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนบาท เพื่อให้รองประธานสภาผู้แทนราษฎร และก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกหกคนไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์ในเรื่องที่ไม่ได้มีวาระเร่งด่วนแต่อย่างใด เช่นดูระบบสารสนเทศ ส่องระบบแรงงานเช่นชมสิ่งแวดล้อมของสิงคโปร์เอาง่ายๆก็คือไปเที่ยวครับ เอาละไม่เป็นไรครับ เขาอาจจะอยากพักผ่อนสันทนาการตามประสานักการเมืองใหญ่ แต่จุดสำคัญที่ผิดสังเกตและเพิกเฉยไม่ได้เนี่ยคือค่าใช้จ่ายเกินจริงของทริปนะครับอย่างเช่นที่พักหรูสี่คืนตกคืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นคนละ ห้าหมื่น บาท ทั้งๆที่โรงแรมคืนละพันสองพันก็อยู่ได้สบายใจกลางเมืองสิงคโปร์นะครับเงินจำนวนนี้เนี่ยคนไทยทั่วไปที่ไม่ได้มีฐานะเขาสามารถเช่าที่ซุกหัวนอนได้เป็นปีเลยนะครับ หรืออย่างตั๋วเครื่องบินหรู ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนทั้งที่บินไปใกล้ๆแค่สิงคโปร์แค่นี้เองราคาตั๋วธรรมดาทั่วไป อยู่ที่ สี่พัน บาทครับคนทั่วไปสามารถบินกลับได้เป็นสิบรอบนะครับราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย นี่คือความเท่าเทียมแบบไหนล่ะครับ พูลวิลล่าปาร์ตี้จิบไวน์พรีเมียมบนเครื่องบินวิวดีที่เซนโตซาพวกคุณเนี่ยนอนหลับสบายดีไหมครับ บนภาระภาษีของพี่น้องคนไทยเรา หรูหราภาษีหลวงตั๋วสิงคโปร์ที่พัก หมื่นสองพัน หมูกระทะเงินรัฐรองประธานเชียร์เบียร์